ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ หน้าก็สวยนะ
เดี๋ยวนี้พูดจาอะไรแล้วก็ทำอะไรต้องระวังตัว
เดี๋ยวเพื่อนเอาไปแกง
เออ
แต่ต้องระวังอะไรมันน่ารักออกหนูก็เซ็นเซอร์แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเกิดไปอะไรนะ นินทงนินทาชาวบ้านขึ้นมาเราจะเยอะ
แล้วก็เขาจะได้รู้ว่าเรานินทาเขาอยู่
นี่มันจะมาตบเอา
เรายอมรับความจริง
เรื่องชาวบ้านเป็นงานของเรา
ก็ เราว่างจัด นี่ขนาดกำลังจะไปทำบุญนั่นน่ะ
ไม่เมื่อวานนี้พูดกันถึงเรื่อง ทีแรกหมอกก่อน หมอกแล้วนี่เขาก็แกะ
หมอกลง
นี่เขาก็แกล้งบอกโอ้หมอกนี่เป็นสัญลักษณ์ที่ดี วันนี้มันเกิดตัวเอง แล้วก็คุย
หมอกมาลงทุกวันไหม
เออหมอกลงทุกวันไหมไม่
โอ้ไม่หรอกเพิ่งลงวันนี้แหละไปไม่มีใหม่ที่เมย์
ไม่ไม่อยากให้อยากให้ชาวบ้านอิจฉาไงว่ามาเจอหมอก
เออ แล้วก็คุยกันไปถึงเรื่องโน่น คนนู้นนอนละเมอแม่ดีนะไม่ดินทาอะไรเขาแรงกว่านั้น
โอ้หนูหนูเซ็นเซอร์อยู่แล้ว หนูตัดชึบ
เก่งมาก
เออใช่ตัวดูดไหมตุ๊ดตุ๊ด อีนั่นน่ะอะไรนะอะไรดูดตุ๊ดตุ๊ด
พอพอเริ่มพอเริ่มแบบว่าเข้าเนื้อก็เลยตัดชึบ
เหรออ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไม่ถึงหนูถ่ายหนูก็มาตัดได้
อืม เก่งว่ะ
หืมใช้ได้เลยไม่ใช่เขาทำไง นานๆนะ อันนี้นี่เขาทำเองของเขาเองนะ
นะไม่ได้ใช้
จากนางงามมาสู่แม่ค้าขายมะพร้าวอ่อน สุดยอด ชื่อว่านางงามเป็ด
หนังเป็ดออกสำเนียงให้ชัดหน่อยน้อง
เออนางงาม
เป็ด
เป็ด ไม่ใช่เป็ดพะโล้นะจ๊ะ
เป็ด
ไม่ใช่เป็ดพะโล้นะจ๊ะ ดูดีๆนะจ๊ะ ดูหุ่นก่อนจ้ะ ไม่ใช่เป็ดพะโล้
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พะโล้เหมือนเมื่อก่อนนะ
ไม่ใช่พะโล้เหมือนเมื่อก่อนนะจ๊ะสาวๆทั้งหลาย นี่ความสามารถพิเศษเลยนะคะ ที่ใครๆก็สามารถทำไม่ได้ นอกจากพี่เป็ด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 
แอบฉลาดอะ
เป็ดแอบฉลาดอ่ะ รู้จักป่ะ
อย่าให้พี่เป็ดเขามุ่งมั่นนะพี่ พี่เป็ดเขามุ่งมั่นเนี่ยแบบ
โต๊ะลงแล้วโต๊ะลงแล้ว
พี่เป็ดเขามุ่งมั่นเนี่ยเขาทำได้ทุกอย่างนะบอกก่อน
โอ้บ้านนี้ที่เขาก็กว้างมากเลย
อุ้ยรู้อีก รู้ได้ไงวะ
รู้ดิ ถ้าตั้งใจทำอ่ะทำได้ทุกอย่าง
มันก็ทำทุกคนแหละถ้าตั้งใจทำก็ทำได
เหรอ
ก็พูด
้
ใช่ไหมพี่นะ
ง่ายๆส่วนนี้ของเขาหมดอะตระกูลเขาอะแค่เนี่ย
อืม พวกเรามันไม่ใช่แบบว่า
อืมไม่ใช่
นั่นเนี่ยตั้งแต่เนี่ยไปถึงโน้นอะ
เกิดคาบช้อนเงินช้อนทองมา
อืมตรง
สุดนู่นอะ
ที่ไหนอะ
ถนนอืม
ใช่
เออของเขาหมดเลยนี่เขาแบ่งแยกให้ลูกหลานไม่พูดถึงเขามาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฝั่งนู้นน่ะน่ะของเขาหมดตระกูลเขาหมด
อืม อืม